สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำแผงโซลาร์เซลล์ที่ดูเหมือนใช้งานไม่ได้แล้ว ให้เขากลับมาใช้งานได้อีกเป็นอย่างไร ลุงตุ้ยก็มีแผงโซลาร์เซลล์ประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟที่ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ ลุงตุ้ยก็ซื้อรวมๆกันมาทั้งหมดสี่ชุดนะเพื่อน เป็นเงินสามร้อยบาท แบบนี้นะครับ ก็จะมีสภาพประมาณอย่างนี้เลย นี่เพื่อน มันจะแตกแบบนี้แล้วก็ไม่มีกรอบมานะครับ เป็นอ่อนๆแบบนี้ นี่หลุดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะใช้งานได้หรือเปล่า เราจะสามารถนำเขากลับมาใช้งานได้หรือเปล่า แบบนี้นะครับ เราก็จะลองเอ่อเปิดชุดของเขาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า เขาใช้งานได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะติด ชุดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ลุงตุ้ยก็ แกะออกมาเป็นแบบนี้ มันจะไม่มีกรอบนะเพื่อนๆ มันจะเป็นทรงมาแบบนี้เราลองเปิดดู ปรากฏว่าเปิดแล้วใช้งานได้ แต่ว่าหลอดไฟขาดหลายดวงอยู่เหมือนกันนะครับ หลอดไฟตรงนี้เราไม่สนใจแต่เราต้องการวงจรนะครับกับแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเราจะมาดูงานของเรานะครับว่าจะทำออกมาเป็นอย่างไร ถ้าเพื่อนมีแผงประมาณอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะเพื่อนๆ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับลุงตุ้ยก็จะให้ดูอีกสองแผงที่ได้มานะครับ มันก็จะมีพวกแบตเตอรี่ที่ดูสภาพแล้วเหมือนยังใหม่อยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าแผง แผงวงจรเขาก็มีแต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์เขาไม่มีนะเพื่อนๆ อันนี้ก็แตกหักแบบนี้เลย แต่ไฟเขาเปิดติดนะเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย หลอดไฟใช้ได้ทั้งหมดเลย อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ อันนี้ อ่าอันนี้เป็นแผงที่สามนะเพื่อนๆ อ่าแล้วลุงตุ้ยก็จะมี แผงที่สี่ที่ได้มาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูนะครับ สภาพมันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนดูสิ เห็นไหมครับ มีแบตเตอรี่ดีสภาพพอจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องตรวจเช็ค อันนี้สายไฟเขาก็หลุดขาดแบบนี้ แล้วก็หลอดไฟเขายังใหม่อยู่เลยนะเพื่อนๆ นี่เปิดแต่เปิด แต่เปิดแล้วไม่ติดนะเพื่อนๆ อันนี้ น่าจะการต่อสายไฟอาจจะไม่ไม่ไม่ครบสมบูรณ์นะครับ แต่ว่านี่โครงเขายังดีอยู่เลย เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่มาใช้งาน แล้วก็หลอดไฟต่างๆเหล่านี้มาประดิษฐ์งานของเรานะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้ลุงตุ้ยซื้อมาในราคาสามร้อยบาท แต่ถ้าเพื่อนซื้อชุดเดียวที่ครบวงจรแล้วน่าจะหลายร้อยอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ลุงตุ้ยจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับ เนี่ยสภาพแบบนี้เหมือนกับจะใช้งานไม่ได้เพื่อนก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเศษกระจกนะเพื่อนๆมันจะบาดมือเอาเนี่ยลุงตุ้ยก็ลองเปิดดูแล้วเดี๋ยวเราจะเอา วงจรแผงไฟที่ใช้งานไม่ได้ทิ้งไปนะ แต่เราจะใช้แผงไฟที่มันจะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดัดแปลงกันนะครับ ต่อมาเราจะมาตรวจเช็ค แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็มีแต่แผงโซลาร์เซลล์แต่ว่า มันหลุดลุ่ยออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เขาก็ขายยกชุดมาแบบนี้นะอ่าเรามาดูวิธี การเช็คแล้วก็ขั้นตอนการทำกันนะครับ เมื่อเราได้แผงตรงนี้มา เราก็มาตรวจเช็คนะครับว่าเขาจะใช้งานได้หรือเปล่า ด้วยการ วัดไฟดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ลุงตุ้ยก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดเอาปรากฏว่าอันนี้ต่อผิดขั้วนะมีเครื่องหมายลบ เราก็กลับข้างกันได้นะครับ ตรงนี้ บวกลบ แต่ให้ถูกขั้ว ตัวเครื่องหมายลบก็จะหายไปนี่คือ สามจุดสี่สี่ โวลต์เลยนะ นี่ขนาดอยู่ในที่ร่มนะเพื่อนๆมันยังใช้งานได้ เดี๋ยวเราเอาไป test ไฟต่อออกไปด้านนอกกันนะครับ ว่าเขาจะใช้งานได้กี่โวลต์นะครับ นี่เลย เราก็ทำการต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ นี่ บวกลบเมื่อกี้เราวัดแล้วใช่ไหมครับ ว่าเส้นไหนเป็นขั้วบวก เส้นไหนเป็นขั้วลบ เราก็ทำการ จำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำถาวร ตอนนี้เราพันเทปไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็จะประมาณอย่างนี้นะ เมื่อเราทำการต่อสายถูกขั้วแล้ว เราจะเอาแผงเนี่ยไปวางที่แดดข้างนอกนะครับอ่าลุงตุ้ยจะไปวางตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ เราก็จะได้ความร้อนมา ตรงนี้เราจะมาวัดพลังงานดูนะครับ บวกลบเราแตะไป นี่เพื่อนได้ถึง หกจุดสองเก้า โวลต์เลยนะครับ อันนี้เราสามารถเอาไปใช้หลอดไฟที่ไม่เกิน หก โวลต์ใช้งานได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ นี่คือการทำให้แผงโซลาร์เซลล์ที่ดูเหมือนใช้งานไม่ได้แล้ว อ่าเอากลับมาใช้งานได้ใหม่ ด้วยวิธีการทำแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่เราดูนะอ่าเมื่อเราวัด ตรงตรงนี้เรามาดูด้านในก็ได้นะครับ เมื่ออยู่ด้านในเราก็จะวัดได้ สามจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์นะครับ นี่อยู่ อ่า สามจุดหนึ่งห้า โวลต์เลยนะครับ นี่อยู่ในในที่ร่มนะครับ แต่ว่า อ่าก็ยังจ่ายพลังงานได้ ตรงเนี้ย ดูแล้วเหมือนไม่แข็งแรงนะ ปรากฏว่าหลุดเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะ เราก็สามารถที่จะทำการบัดกรีเชื่อมขั้วเข้าไป ใหม่ได้นะครับ ตรงนี้เราทำเป็นเราก็ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องทำการเก็บ คราบของซิลิโคน เราก็จะเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ด้วยการขูดออกไปแบบนี้นะ เพื่อนๆระวังมือด้วยนะอ่าเราก็ทำการ ขูดออกไปแบบนี้เลยนะครับ นี่สายไฟตรงนี้ก็ ระวังด้วยนะครับ โอเค เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ตรงไหนเป็นคราบ ซิลิโคนที่มันเกาะติดอยู่ เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดให้มันเขาดูเรียบร้อยนะครับ นี่ตรงนี้ ก็ค่อยๆทำไปนะเพื่อนๆนี่เลย เราเห็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ที่ลุงตุ้ยบอกก็คือเขาสามารถนำกลับมาใช้งานได้นะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าบางท่านไม่รู้นะครับนี่เมื่อเรารู้ตรงนี้เราก็ได้เปรียบนะเพื่อนๆเราก็ไปหามาบางบางคนเขามีเรียกว่าเขาพอจะมีเงินหน่อยเขาเห็นสภาพแบบนี้เขาก็ทิ้งนะเพื่อนๆแต่ว่าเราก็ซื้อได้นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราซื้อไม่ได้แต่ว่าลุงตุ้ยอยากจะทำให้รู้ว่ามันสามารถนำกลับมาใช้งานได้ในสภาพที่เต็มร้อยของเขาด้วยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับโอเคตามสายตาที่เรามองมันเหมือนจะใช้งานไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับนี่เมื่อเราขูดอ่าซิลิโคนออกหมดแล้วเราก็ทำความสะอาดด้วยอ่าน้ำมันแบบนี้นะครับนี่เราก็เช็ดทำความสะอาดจริงๆแล้วก็ใช้ทินเนอร์ก็ได้นะครับทินเนอร์ก็พอจะเช็ดได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าใช้น้ำมันตัวนี้มันจะเก็บคราบได้ดีกว่านะครับนี่เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็จะทำเป็นคร่าวๆไปก่อนนะเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อนก็ไปลองทำดูนะครับถ้าเจอสภาพแบบนี้เพื่อนก็หามานะครับส่วนมากเขาจะทิ้งแล้วก็ขายให้ถ้าเป็นร้านขายให้ก็จะขายให้ราคาถูกๆนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้ว่ามันซ่อมได้แต่ว่าเราทำเป็นนี่เพื่อนต่อมาเราจะมาทำการบัดกรีขั้วที่หลุดตรงนี้กันนะครับเมื่อเราขูดหาช่องที่เราจะทำการบัดกรีเข้าไปเราก็เติมตะกั่วเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็ทำการบัดกรีตรงนี้นะนี่เมื่อเราบัดกรีตรงนี้ติดแล้วเราต้องวัดดูก่อนนะครับว่าเขาใช้งานได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับนี่เราก็ทำการบัดกรีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำให้เขาแข็งแรงไปก่อนนะครับด้วยการยึดแบบนี้ถ้าเพื่อนใช้เป็นปืนกาวลุงตุ้ยก็คิดว่าเดี๋ยวพอเอาไปตากแดดมันโดนความร้อนมันก็จะละลายนะเพื่อนๆควรจะใช้เทปกาวที่มันมีความทนทานเช่นเป็นเทปพันสายไฟก็ได้นะครับตรงนี้หรือไม่เป็นกาวสองหน้าก็จะดีนะครับแต่ว่าลุงตุ้ยจะทำตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีเดียวนะครับโอเคให้เขาแข็งแรงก่อนนะเวลาเราทำงานเขาจะได้ไม่หลุดนะครับเมื่อเราทำตรงนี้ได้แล้วเราต้องทำการเทสดูนะครับนี่เพื่อนเห็นไหมมันหักมันงอแบบนี้เลยนะนี่เราก็ลองวัดไฟดูนะครับด้วยมัลติมิเตอร์เมื่อกี้นี้เราวัดได้ สามจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมครับเมื่ออยู่ในที่ร่มตรงนี้วัดได้เดี๋ยวก่อนเพื่อน สามจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์โอเคนี่ใช้งานได้อยู่นะครับนี่เลยต่อมาลุงตุ้ยก็จะมี กรอบที่แกะออกมาจาก แผ่นฉนวนนะลุงตุ้ยไม่ได้ใช้แผ่นฉนวนแล้วก็เอากรอบของเขามาทำเป็นกรอบใส่ตรงนี้นะเราวัดแล้วก็ตัดให้พอดี ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ดู ให้ดีนะครับว่ากว้างยาว อ่าลุงตุ้ยก็ทาบดูแล้วว่าความยาวเขาได้อยู่นะครับแต่ว่าความกว้างของเขามากไปนิดนึงเดี๋ยวเราก็ตัดได้นะเพื่อนๆตรงนี้เราก็ทำการ วางให้พอดีแล้วก็ทาบ ขีดเครื่องหมายแล้วเอาไปตัด ให้มาใส่ตรงนี้นะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนะครับตรงนี้เราก็วางไว้แล้วก็ ทำมาร์คเครื่องหมายไว้แล้วเอาไปตัดมานะครับนี่ตรงนี้ อ่ามันจะเท่ากันแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่เราวัดให้ดีแล้วเราก็ มาร์กเอาไว้แล้วก็ไปตัดมานะครับนี่เลย ทั้งสองอันเลยนะครับนี่แบบนี้นะเราก็ไปทำการตัด ก็ปรากฏว่าตัดออกมาก็จะประมาณอย่างนี้นะ นี่อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อใช้งานอย่างอื่นนะครับ ต่อมาเราจะทำการยึด เขาให้ติดกันเหมือนเดิมก่อนนะครับก็คือมันจะมีรูเดิมของเขาตรงนี้นะอ่าลุงตุ้ยก็จะตอกด้วยตะปูเข็มเล็กๆแบบนี้นะอ่ายึดเข้าไปเพื่อนจะใช้เป็นกาว ติดก็ได้นะครับตรงนี้ อ่าแต่ว่าควรจะตอก ด้วยตะปูเล็กๆนะครับ เพื่อเขาจะได้แข็งแรงแต่ตรงนี้เวลาเรา เอาไปวางมันก็จะวางเฉยๆใช่ไหมครับมันไม่ได้ต้องไปยกขยับอะไรแบบนี้นะ นี่เพื่อนเห็นไหมครับก็จะเป็นทรงประมาณอย่างนี้นะแล้วเราก็จะใส่แผงโซลาร์เซลล์ที่แตกงอ หักแบบนี้นะ ทำให้เขาอยู่ตัวแบบนี้นะใส่เข้าไปในร่องเลย นะครับแล้วเราก็ดันให้เขาเข้าไปให้สุดเลยนะครับตรงนี้ อ่าอ่าด้านบนที่มีสายไฟตรงนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆทำ อ่าด้านล่างให้เสร็จก่อนแบบนี้นะนี่ด้านล่างก็จะเป็น แบบนี้นะครับใส่เข้าไปเหมือนอันเมื่อกี้เลยนี่เพื่อนเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นกรอบแข็งแรงแบบนี้นะนี่เพื่อน ตอกยึดให้แข็งแรงเลยแบบนี้นะครับ อ่าต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้ มันเป็นงานชิ้นเล็กๆแบบนี้เราก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะเพื่อนๆนี่เลยเราก็ตอกเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะอันนี้ยังไม่แข็งแรงเราก็ต้องไปหา พื้นที่แข็งๆรองแล้วก็ตอกตะปูแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย เพื่อนก็คงจะทำได้นะครับอาจจะเป็นกรอบอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่ที่อุปกรณ์ที่เพื่อนมีดีกว่านะครับ เราก็จะค่อยๆทำไปแบบนี้นะแล้วก็ยึดให้แน่นแข็งแรงเห็นไหมครับตรงนี้นะ เมื่อเราทำตรงนี้ติดแข็งแรงแล้วเพื่อนดูนะเนี่ยมันจะดู แข็งแรงนะครับตรงนี้อ่าต่อมาสายไฟที่ลุงตุ้ยบอกเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเรา วางลงไป ข้ามกรอบไปมันก็จะดูไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะทำการเจาะ รูให้สายไฟลอดมาแบบนี้นะทั้งสองรูเลยแบบนี้เอากระดาษออกก่อนนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใช้สว่าน ที่มีดอกพอกับสายไฟตรงนี้นะเจาะเข้าไป ทั้งสองเส้นเลยนะครับต้องค่อยๆทำนะเพื่อนๆตรงนี้เราต้องระวังนิดนึง นะครับใช้ความพยายามนิดนึงแบบนี้อ่าลุงตุ้ยก็จะตัด เจาะเข้าไปแบบนี้นะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราต้องระวัง แผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะเราต้องดูจังหวะให้ดีนะครับเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราใส่สายไฟเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับนี่เลยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะนี่และตรงนี้เราก็ทำให้แข็งแรงเลยนะครับก็คืออ่าลุงตุ้ยจะใช้เป็นกาวสองหน้ายึดตรงนี้เลยนะครับ นี่จะแข็งแรงไปเลยนะครับแบบนี้หรือเพื่อนจะใช้เป็น อีพ็อกซี่ ก็ได้นะครับตรงเนี้ย มันก็ยังแตกอยู่แต่ว่าแผงมันจะตรงแล้วนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟดูนะครับ เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วต่อมา เพื่อเราจะต่อสายไฟออกไปให้ยาวไปถึง เอาแผงไปไว้ด้านนอกแล้วใช้ระยะ ห่างของสายไฟให้พอดีนะเราต้องหาสายไฟมา แล้วเราก็ทำการต่อตรงนี้เราไม่สามารถ เดาได้ใช่ไหมครับว่า อันไหนขั้วบวกขั้วลบแต่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกวิธีอย่างที่วัดเมื่อกี้เนี่ยนะ ว่าเราจะใช้ขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบเราจะได้ต่อไม่ผิดนะครับ เมื่อเราปอกสายไฟตรงนี้แล้วนี่นะครับ ทั้ง สองด้านเลยนะ ที่แผงกับ ที่สายไฟตรงนี้นะเมื่อเราปอกปลายสายไฟแล้วเราจะต่อ ขั้วให้ถูกใช่ไหมครับเราก็ทำการสังเกตดูก่อนนะครับว่า เมื่อตรงนี้มันเป็นขั้วบวกกับขั้วลบสายของเราตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เราดูสีแดงเป็นขั้วบวกก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมครับตรงนี้นะเป็นขั้วบวก สีดำเป็นขั้วลบใช่ไหมครับคือสีเหลือง โอเคต่อมาเราก็ต้องวัดเมื่อกี้เราสับไปสับมาอาจจะงงนะครับอ่าเราก็วัดดูถ้าถูกขั้วมันจะไม่มีเครื่องหมายลบใช่ไหมครับที่ลุงตุ้ยบอกทีแรกอ่าเราก็แตะเข้าไป อ่าถ้าไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่าขั้วบวกขั้วลบเราเราทำถูกแล้วนะครับ อ่า ด้านบนเป็นขั้วบวกด้านล่างเป็นขั้วลบแบบนี้นะ สามจุด หนึ่งหก โวลต์โอเคนี่ถ้าผิดขั้วมันจะมีเครื่องหมายลบแบบนี้เห็นไหม นี่เพื่อนโอเค เรารู้แล้วนะว่าข้างบนเนี้ย อ่าเส้นที่หนึ่งคือด้านบนเนี่ยเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับเราก็เอาขั้วบวกเนี่ยมาใส่กับสายขั้วบวก ที่เราต่อจะต่อขึ้นมาใช่ไหมครับก็คือสีน้ำเงินที่เราดูทีแรกใช่ไหมครับตรงนี้นะเป็นขั้วบวก นี่เราก็ทำการบัดกรีเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ อ่าเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราทำ อ่าทีละคู่ชุดไปก่อนนะเพื่อนๆอ่าเราต้องทำทีละชุด อ่าขั้วบวกสีน้ำเงินใช่ไหมครับเราก็เอามาแตะตรงนี้นะ นี่แล้วเราก็บัดกรีใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปแล้วก็ทำให้เขาติด อย่าลืมใส่ท่อหดด้วยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ขั้วบวกมาแล้วหนึ่งขั้วใช่ไหมครับ นี่เราก็ลนไฟให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นขั้วลบ เลยใช่ไหมครับไม่ต้องสงสัยนะเพื่อนๆอันนี้ที่เหลือก็เป็นขั้วลบเราก็ทำการเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปที่ปลายสายไฟทั้งสองด้านเลยนะครับ โอเคอย่าลืมท่อหดนะเพื่อนๆนี่อ่าขั้ว ลบของเขาคือสีเหลืองใช่ไหมครับโอเคเราก็เอาสายสีเหลืองเนี่ย เข้ามาใส่แทนเป็นขั้วลบนะครับทำการบัดกรีเข้าไปตรงนี้นะ นี่เพื่อนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป แล้วก็ บัดกรีให้เขาแข็งแรงนะครับตรงนี้ต้องแข็งแรง นี่แตะเข้าไป ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เลยอันนี้คือขั้วลบใช่ไหมครับเราก็ทำการ ยึดให้แน่นก่อนนะครับด้วยท่อหดแบบนี้นะนี่ ต่อมาเมื่อถึงขั้นตอนตรงนี้ผ่านไปแล้วเราจะมาดูที่ปลายขั้วใช่ไหมครับว่า ไฟวิ่งมาหรือเปล่าหรือต่อขั้วผิดหรือเปล่ามันสามารถผิดพลาดกันได้นะเพื่อนๆนี่เราก็ทำการวัด ตามขั้วนี้เลยนะครับสีแดงบวกสีดำลบใช่ไหมครับ ต้องไม่มีเครื่องหมายลบนะนี่ถูกขั้วแล้ว สามจุดสองสาม โวลต์เลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือใช้งานได้แล้วนี่ขนาดอยู่ในร่มนะเพื่อนสามโวลต์นี่เราก็สามารถชาร์จ งานเล็กๆที่ใช้กำลังไม่เกินสามโวลต์เอามาใช้งานได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาแผงไปไว้ด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้แผงเราสามารถวางได้แบบ ตรงๆแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับตรงนี้ เราเมื่ออยู่ในกลางแดดแล้วเรามาดูนะครับนี่ลบ ขั้วนี้บวกใช่ไหมครับ นี่เราก็วัดเลยจะได้ ห้าจุดแปดแปด โวลต์เลยนะตรงนี้ แดดมันมันเบาไปนิดนึงนะครับอ่ามันคึ้มๆไป เดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ยมันได้หกโวลต์ถ้าแดดจ้าแล้วมันจะได้หกโวลต์เราก็สามารถเอามาชาร์จ กับผลงานที่เราทำเอ๊ะคลิปนี้ลุงตุ้ยทำครั้งที่แล้วใช่ไหมครับเป็นการชาร์จแบต สี่จุดสอง โวลต์นะครับนี่แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เราก็ทำการชาร์จไปเลยแบบนี้นะครับเมื่อมีแสงแดดแต่ตรงเนี้ยปลายสายไฟตรงเนี้ยมันเป็นตัวหนีบแบบ ปากจิ้งจกใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแจ็คตัวผู้แบบนี้นะอ่านี่เราก็มาดูตรงนี้เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับสีน้ำเงินเราทำทีละจุดไปเลยนะครับเราจะได้ไม่งงอ่าเมื่อเราตัดขั้วปลายขั้วบวก ตรงนี้ออกแล้วเราก็ทำการบัดกรีที่ ไส้ของแจ็คตัวผู้นะครับตรงนี้เราก็เอามา จับคีมคีบแบบนี้นะเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า ตัวสั้นๆที่อยู่ตรงกลางตัวขาเล็กๆแบบนี้นะเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ เมื่อเราใส่ท่อหด เราจะใส่ท่อหดด้วยนะเพื่อนๆไซส์ไหนก็ได้เราหรือเพื่อนจะไม่ใส่ก็ได้นะครับตรง ตรงปอกของแจ็คแต่ว่าเราต้องใส่ท่อหดที่ ตรงขั้วเราบัดกรีด้วยนะครับนี่ตรงนี้ เราก็คำนวณให้ดีนะนี่เราใส่ ท่อหดเข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับสีน้ำเงินเราเอาไปแตะกับ แจ็คตัวผู้นะครับ ที่เป็นขาสั้นๆตรงนี้นะ แกนกลางมันจะอยู่เนื้อในนี่อยู่ด้านในเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ เพื่อนหลายคนคงจะรู้ต่อมาก็จะเป็นขั้วลบใช่ไหมครับนี่เลยเราก็ปอกสายไฟแล้วก็ร้อยเข้าไปใน ปอกของแจ็คตัวผู้แล้วก็ท่อหดด้วยนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับเราก็ใส่ท่อหดด้วยแบบนี้เลย ทำให้เขาแข็งแรงกระทัดรัดเลยนะครับนี่แล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบใช่ไหมครับ ก้านขายาวๆตรงนี้นะนี่เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ใช้คีมกด จับ ตรงสายปลายสายไฟไว้นะครับ เราก็กดลงไปให้เขาแข็งแรงแล้วเราก็ต้องบัดกรีด้วยนะเพื่อนๆตรงนี้เราใช้คีมหนีบอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราก็ทำการ เติมน้ำยาบัดกรีเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เนื้อตะกั่วให้เขาแข็งแรงเลยนะเพื่อนๆนี่เลยเห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะนี่ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ใส่ท่อหดเข้าไป แบบนี้นะนี่แล้วก็ลนด้วยไฟแช็กตรงนี้ เขาชนกันไม่ได้นะครับโอเคต่อมาเมื่อได้ตรงนี้แล้ว เราก็ใส่ปอกของแจ็คตัวผู้เข้าไปเราต้องบิดที่ปอกดำๆนะครับเราหมุนไปให้สุดแกนเลยนะครับอ่าต่อมาก็จะใส่ท่อหด ไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับอ่าครั้งที่สองก็คืออ่าตัวใหญ่นิดนึงเราก็ล่นเข้าไป ให้ตรงนี้กระชับนะครับเวลาเราใช้งานมันจะขยับอยู่บ่อยๆนะครับตรงนี้ต้องแข็งแรงนะครับโอเคเมื่อได้ประมาณนี้แล้วนี่เพื่อนแข็งแรงแบบนี้เลยนะตรงๆแบบนี้ เราก็ต้องวัดดูด้วยนะครับถ้าเราต่อขั้วผิดมันก็จะมีเครื่องหมายลบใช่ไหมครับอย่างที่ลุงตุ้ยบอกตอนนี้วัดได้ อ่าเกือบหกโวลต์นี่หกโวลต์เลยนะมันอยู่ที่แสงแดดนะเพื่อนๆถ้าแดดจ้าเราก็จะได้ถึงหก แผงตัวนี้จ่ายได้ถึงหกโวลต์เราเอามาชาร์จงานของเราได้นะครับ อ่าชาร์จได้ ถึงห้าโวลต์เลยก็ยังได้นะครับ นี่เป็นพลังงานฟรีนะครับ จากของที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็เป็นอันสำเร็จนะเพื่อนๆ เพื่อนจะเอาไปทำงานเกี่ยวกับการชาร์จพลังงานทำแผงขึ้นมาหลายๆแผงแล้วเราก็ชาร์จแบบนี้เราก็ได้ไฟฟรีนะเพื่อนๆ นี่เลยได้ทีละสี่ก้อนนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับ เพื่อนก็ลอง เพื่อนท่านใดที่ยังไม่ได้ชมก็ลองไปกดหาดูนะครับ ตรงนี้ นี่เราก็มี แผงขึ้นมาใช้อีก ส่วนชุดที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะไปประดิษฐ์ ดี ไอ วาย หลอดไฟต่างๆให้เพื่อนได้รับชมนะครับ นี่จะใช้วงจรแล้วก็หลอดของเหล่านี้เนี่ยเพื่อนมันห่อพลาสติกมายังใหม่อยู่เลยนะ ยังไม่มีรอยเลยเห็นไหมครับ โอเคเราจะทำงานได้อีกเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวลุงตุ้ยก็จะมีผลงานออกมาให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆ นี่เลย โอเค นี่ครับ การรีไซเคิลหรือ ดี ไอ วาย ของเหลือใช้แบบนี้นะ ราคาถูกๆไงนะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ